สวัสดีครับ อีสานบ้านนาครับผม นี่ก็มาตัดข้าวอยู่นาครับผม นาครับผม กำลังตัดใกล้แล้วแล้วครับ นะครับผม ก็เลยให้มาเบิ่งชมปลากันเนาะ ว่าจะเปิดหลังปลายฝนนี่ครับ ว่าจะเปิดให้พี่น้องได้ตกกันครับผม เนื้อที่บ่อก็ประมาณ 1 ไร่ครับผม มีปลาที่มีครับเนาะ มีปลาสวายครับผม ปลานิล ปลาตะเพียนครับผม ปลากระโห้ ปลานวลจันทร์ครับผม ประมาณนี้ครับนะ กับปลานิลครับผม นอกจากนี้จะมีอันนี้แหละก็มีปลาซิวนะครับผม ปลาซิวก็มีครับเด้อ เพียบเลยครับผม เดี๋ยวจะให้อาหารปลาเบิ่งนะ ให้พี่น้องเบิ่งอีกทีครับผม นี่ครับพี่น้อง ปลากำลังกินอาหารครับผม ตอนนี้ก็ 3 โมงเกือบ 4 โมงแล้วครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวจะพาไปขึ้นบนเถียงเบิ่งมุมสูงกันเนาะพี่น้อง ครับผม ปลากำลังเริ่มเข้ามา บางตัวอยู่กลางหนองครับผม นี่ครับ
3 ปี
ระวังเบ็ดปักมือ ว่า
หนองผมครับ ประมาณเกือบ 3 โลครับ ปลาในทองครับ จะเปิดไปปลายฝนนี้ครับผม บ่ออีสานบ้านนาฟิชชิ่งครับ บ้านหล่าขามนะครับผม ครับ เปิดลงบ่อนะครับ